ณ ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสังคมไทยและก็จริงๆมันก็มาจากสังคมอารยประเทศนู่นแหละครับก็มาจากทางยุโรปก่อนนะครับแล้วก็ในอเมริกา ถึงขนาดเป็นบางเมืองเนี่ยคือก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์เลยนะก็คือเข้าไปในเมืองนี้จะรู้เลยว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางเพศและก็คนที่มีความหลากหลายทางเพศก็จะอาศัยอยู่ในเมืองนั้นเพื่อได้รับการ เขาเรียกยอมรับ นะครับเพราะว่าการทำงานก็ดีการอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายทางเพศที่ตอนนั้นยังไม่ได้ยอมรับนั้น มันก็อยู่ภายใต้ความกดดัน ก็จะถูกล้อเลียนนะครับอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่สังคมไทยก็ผ่านเขาเรียกว่าผมว่าถือว่าผ่านมาแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่สังคมไทยผ่านมาได้ผมมองว่ามันมันไม่เหมือนมี pressure ไม่มีแรงกดดันอะไรก็คือเห็นว่า ก็พูดง่ายๆคือการเรียกร้องไม่ได้ไม่ได้หนักหน่วงนะครับในบางประเทศในการเรียกร้องนี่หนักหน่วงมาก นะครับทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่ามันไปขัดต่อความเชื่อของเขาอันนี้แหละสิ่งที่ผมจะมาพูดประเด็นนี้ในวันนี้นะ ก็คือความเชื่อ ในบางศาสนานะครับถ้าคนที่มีความหลากหลายทางเพศนี้ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง ต้องขนาดเข่นฆ่ากันเลยนะครับ ในคัมภีร์ของเขา ก็คือใครมีความหลากหลายทางเพศนั้น พูดตรงๆเลยถ้าใครแสดงออกมาเนี่ยโดนประหารชีวิต นะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นตลอดมานะครับในหลายพันปีที่ผ่านมา ฉะนั้นคนเหล่านี้ก็จะต้องหลบซ่อนนะก็คือจะปิดบังนะครับก็จะต้องไปคุยเฉพาะในกลุ่มของตนเองนะครับก็เป็นเรื่องที่พูดได้ง่ายก็คืออยู่ยาก นะครับ อยู่ยากนะครับความหลากหลายทางเพศเมื่อประมาณพันปีที่แล้วอยู่ยากมากๆเลย นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราไปอ่านดูประวัติศาสตร์โลกก็จะรู้ว่า คนที่มีความหลากหลายทางเพศนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทุกสังคมนะครับทั่วโลกไม่ยอมรับ แต่แน่นอนครับเมื่อโลกมันเปลี่ยนไป ความเจริญก้าวหน้ามันมีมากขึ้นมันก็ทำให้คนได้เรียนรู้กันว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นภัยร้ายแรงนะ ก็คือเขาชอบอย่างนั้น นะครับแล้วก็ ไปในกลุ่มของเขาก็แสดงออกก็ไม่ได้ทำให้เสียหาย ซึ่งจริงๆถ้าเราไปสังเกตดูนะ คนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นคนที่มีอัจฉริยภาพ หมายความว่ามีศักยภาพด้วยนะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำในสังคม อย่างที่เขามีเพลงร้องกับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นถึงด็อกเตอร์เยอะแยะมากมายพูดง่ายๆก็คือมันจำกัดไม่ได้หรอกครับว่า มีความหลากหลายทางเพศแล้วจะทำให้ด้อยค่าในตัวของเขาเอง ซึ่งเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาชอบอย่างนั้นเฉยๆหมายความว่าศักยภาพในการที่จะพัฒนา หรือว่าเป็นบุคลากรของ ของประเทศหรือของโลกนั้นไม่ได้ลดน้อยถอยลง ก็ทำให้ได้รับการยอมรับแล้วก็ มีหลายท่านที่ประสบ เขาเรียกว่าผลสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานในโลกนี้นะครับก็ออกมาแสดงตัวว่าเราเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ดังนั้นการได้รับการยอมรับก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นจากคนที่มีเขาเรียกว่ามี power ในสังคมนี่แหละครับในโลกนี้แหละครับ มันก็ทำให้ โลกมองรับว่าเออละเป็นจะเป็นอะไรจะเพศเป็นอะไรก็ตามนะครับคือแน่นอนแล้วครับคือเพศโดยสภาวะโดยกำเนิดเนี่ยมันมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วก็อยากจะเปลี่ยน ก็เป็นเรื่องที่ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถึงขนาดว่าพูดพูดตรงๆก็คือแปลงเพศกันได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ทีนี้ในมุมมองของความเชื่อของพระพุทธศาสนาล่ะ มองคนเหล่านี้ อย่างไร ไม่น่าเชื่อนะครับว่าความเชื่อของเรานั้น ให้การยอมรับคนเหล่านี้ ระดับหนึ่งนะครับระดับระดับความเป็นจริงนะไม่ใช่ว่าระดับหนึ่ง คือให้ความสำคัญในความเป็นจริง ครับก็คือพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้ ไม่ได้มีความรังเกียจเรื่องความหลากหลายทางเพศ แล้วก็ความหลากหลายทางเพศมี บันทึกไว้ในคัมภีร์พระพุทธศาสนา นะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะครับมันเกิดมา สองพันห้าร้อย กว่าปี นะครับพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางเพศท่านเรียกคนเหล่านั้นว่า อุภโตพยัญชนก เดี๋ยวเป็นบาลีหน่อยนะฮะก็แน่นอนแล้วครับพระพุทธเจ้าเกิดในเมืองมคธก็ต้องใช้ภาษามคธภาษาบาลีก็คือภาษามคธ อุภโตพยัญชนก นะครับก็คือคนที่มีลักษณะ ไม่ใช่เพศหญิงไม่ใช่เพศชาย นะครับก็คือถ้าแปลออกมาก็คือคนสองเพศนั่นแหละฮะ แต่ทีนี้ แยกย่อยออกไปอีกนะทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คนสองเพศ มากกว่าคนสองเพศขึ้นไปอีกนะฮะก็จะมีหลากหลายมีโอ้เยอะแยะมากมายนะเป็นภาษาที่ผมก็ไม่ได้สันทัดนะแต่ว่าเราสามารถไปหาข้อมูลได้ใน Google นะครับเพียงท่านพิมพ์เข้าไปว่าความหลากหลายทางเพศก็จะมีมาเป็นสิบๆนะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับที่มันเกิดมาก็คือมันเป็นเพศที่สามถ้าว่าไปแล้วนะนะก็คือนอกจากผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายเขาใช้คำว่าพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอุภโตพยัญชนก อ่านะฮะก็คือคนเกิดมามีสองเพศนั่นแหละฮะ แต่โดยจริงๆแล้ว ถ้าว่าสองเพศเนี่ยมันสองเพศจริงๆนะ ในคัมภีร์พุทธศาสนาที่เขียนไว้ก็คือว่า ไม่รู้ผมจะพูดได้หรือเปล่านะ แต่ผมพยายามจะทำความเข้าใจนะฮะให้พวกเราทำความเข้าใจไปด้วย ก็คือว่า ในภาวะ วันหนึ่งนะฮะก็จะเกิดมีอีกเพศหนึ่งในตัวคนคนเดียว ไม่ต้องไปแปลงเพศนะครับ มันจะเกิดมีด้วยอำนาจเขาเรียกว่าอำนาจของกรรมที่ทำมาในอดีตชาติ คือกรรมเนี่ยมันยังไม่หมดพอที่จะกลายมาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย นะครับ ก็ถ้าย้อนไปก็น่าจะมาจากข้อศีลกามานี่นะกาเมนี่นะ ก็ทำให้เป็นอุภโตพยัญชนก ดังนั้นอุภโตพยัญชนกนั้นมันมีอยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนาเขียนไว้อธิบายชัดเจนเลยนะครับว่ามีลักษณะอย่างไร วันนี้ผมไม่มาลงรายละเอียดเพราะว่าผมบอกแล้วนะผมไม่ใช่นักวิชาการ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีเราเราประมาณนี้ว่า มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ในพุทธศาสนาผมยืนยันนะฮะถ้าท่านไปพิมพ์หาคำว่าอุปโตพยัญชนกมีแน่นอนนะฮะ แล้วก็พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญหรือว่าให้อ่าเขาเรียกว่าหลักปฏิบัติในคนเหล่านี้อย่างไรเหมือนทั่วไปนะครับท่านไม่ได้รังเกียจ ท่านไม่ได้บอกว่าต้องคนเหล่านี้เป็นคนกาลกินีต้องเอาไปเข็นฆ่าต้องเอาไปประหารตัดศึกเขาเรียกว่าประหารชีวิตเขาไม่นะฮะ หลักคำสอนพุทธศาสนาของเราไม่มีการเข็นฆ่าอยู่แล้วนะครับเรื่องการปาณาติบาตมาเป็นอันดับต้นอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่เกิดมามีเขาเรียกว่าหลากหลายทางเพศนี่ก็ถือว่าเป็นคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละครับก็อยู่ในในสังคม สมัยเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นฮะก็ทำมาหากินไปแล้วไม่ได้ถูกบอก ต้องหลบๆซ่อนๆนะพุทธเจ้าไม่ได้รังเกียจคนเหล่านี้ ก็พูดง่ายๆก็คือ ให้สิทธิเสรีภาพเท่ากันเลย แต่มีข้อหนึ่งเท่านั้นแหละที่พระองค์ทรงไม่ให้ก็คือว่าไม่ให้บวชในบวรพุทธศาสนา ดังนั้นในตอนที่บวช จะมีคำถามนะครับเหมือนการสอบสัมภาษณ์ นะครับคนที่จะบวช เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าคุณจะบวชแล้ว คุณต้องไม่เป็นอุภโตพยัญชนก หมายความว่าไม่มีความหลากหลายทางเพศ ในที่ผมพูดนี้ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจิตใจนะเรื่อง body เลยนะ เรื่อง body เลยนะจิตใจไม่ต้องพูดกันนะส่วนคนที่บอกว่าหลากหลายทางเพศในปัจจุบันนี้บางคนเนี่ยมันแค่เรื่องจิตใจ ยังไม่ได้แปลงเพศไปอันนั้นไม่ได้เป็นปัญหานะครับมีบางคนจะตั้งคำถามมาเออแล้วจะบวชได้ไหมอ่ะ ที่คนที่มีอาตุ้งตุ้งติ้งติ้งกระตุ้งกระติ้งอะนะฮะ ถ้าว่าไปแล้วนะครับบวชได้นะฮะบวชได้ เพราะถือว่าเขายังไม่เป็นอุภโตพยัญชนกนะคือยังไม่ได้แปลงเพศ แต่ในสมัยพุทธกาลสมัยก่อน สองพันร้อย กว่าปีไม่ได้แปลงนะมันเป็นไปเอง มันจะเป็นไปตาม เขาเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม มันไม่มีตัวอย่างให้ดูนะแต่เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้น นะครับมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นตาม เขาเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรม วิบากกรรมมันยังหนักอยู่นะ ดังนั้นคนแบบนี้พุทธเจ้าก็ไม่ให้ไม่ให้บวช เพราะว่าอยู่ๆกลายเป็นผู้หญิง อ่าอยู่ๆอีกวันหนึ่งกลายมาเป็นผู้ชายอย่างนี้ก็บวชไม่ได้ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ เมื่อวานนะครับเขามีการเขาเรียกว่าเดินพาเหรดทำกิจกรรมแสดงออกนะครับถึงความหลากหลายทางเพศนะครับก็ทำกันทั้งโลกเพราะว่าเป็นวันเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกวันเกิดของเขาประมาณนั้นแหละฮะ ก็แสดงออกกันแล้วก็เห็นหลายๆท่านไปแสดงออกแม้แต่ว่า ผู้นำนะครับแล้วก็พรรคการเมืองแม้แต่พรรคการเมืองก็เปลี่ยนโลโก้นะฮะ บางบางเขาเรียกว่าลักษณะที่มันมีสีรุ้งเข้ามาเพื่อให้ ได้รับรู้ไว้ว่าพรรคของเรานี้นะไม่ได้รังเกียจคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งแน่นอนครับพรรคแผ่นดินธรรมก็เหมือนกันนะไม่ได้มีความรังเกียจหลากหลากหลายทางเพศซึ่งผมมาพูดนี้ก็ไม่ได้พูดในเชิงดูถูกเหยียดหยามหรือดูหมิ่นนะครับว่าคุณเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งผมรับได้นะแล้วก็แน่นอนแล้วครับความเชื่อของพุทธศาสนานั้น ให้เกียรตินะครับความหลากหลายทางเพศถือว่าเป็นคนธรรมดานี่แหละครับแต่ว่ามีความชอบที่แตกต่างกัน อยู่ด้วยกันได้นะครับไม่ถึงขนาดว่าต้องไปไล่ฆ่า ความเชื่อบางความเชื่อนี่คุณมีความหลากหลายทางเพศไปอยู่ในศาสนาของเขาในความเชื่อของเขาไม่ได้นะครับ อันนี้ทำให้เห็นเลยว่า พระพุทธศาสนานี่ให้สิทธิเสรีภาพตามความเป็นจริง ไม่ได้ให้เกินขอบเขต นะครับก็คือให้ตามลักษณะของเขาเป็น แน่นอนครับคนที่จะมาบวชก็คือต้องเป็นผู้ชาย ที่จะเป็นพระแต่ถ้าคนจะบวชเป็นผู้หญิงก็เป็นภิกษุณีก็ว่ากันไป อันนี้คือสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อว่าพระพุทธศาสนาและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นเรื่องราวต่างๆเป็น สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วว่า มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรซึ่งมาถึงถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับถ้าพูดในเรื่องความหลากหลายทางเพศเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยท่านตายเลยนะ ใครที่มีความคิดหลากหลายทางเพศนี่ไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมเมื่อพันปีได้นะครับบางความเชื่อนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ เมื่อวานนะครับก็ไม่ได้ เขาเรียกว่า ไปอะไรร่วมยินดียีดาปีดาอะไรกับเขาถึงขนาดต้องไปร่วมกิจกรรมนะฮะเนื่องจากว่า เราก็ ไม่มีเวลานะฮะจริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่จะไปแต่เล่าให้ฟังว่า พอเห็นท่านเหล่านั้นแสดงออกผมก็เลยมานึกถึงว่าเออจริงๆเราน่าจะแสดงออกทางความคิดเห็นในสิ่งที่เราได้ ได้เรียนรู้มาได้เข้าใจมาก็มาเล่าให้พี่น้องฟัง ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะไม่ได้ หรือบางทีก็อาจจะอ่านนะครับแต่อาจจะยังทำความเข้าใจวันนี้ก็ถือว่ามาช่วยกันแชร์ นะครับเพราะว่าได้มีโอกาสได้ไป เปิดดูนะครับแล้วก็ แปลแหละฮะใช้คำว่าแปลนั่นแหละ ก็คือถึงขนาดว่าต้องเข้าใจมันนะว่าถึงแปลออกแปลได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มาพบปะพวกเราในช่วงเช้าวันนี้เนื่องจากว่าเปิดไปดูข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็จะเห็นการบ้านการเมืองแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ พอที่จะมาแชร์ประสบการณ์ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า บรรดาท่านที่เป็น lgbt เหล่านี้ ในความเชื่อของพุทธศาสนามองลักษณะคนเหล่านี้ว่าอย่างไร ในความเชื่อของพุทธเจ้าแล้วก็พูดถึงคนแบบนี้ว่าอย่างไรนะครับแล้วก็ถ่ายทอดมาถึงนะครับ คนที่อยู่ในพระพุทธศาสนาก็เห็นแล้วก็ให้เกียรติคนเหล่านี้แบบไหนและพูดถึงคนแบบนี้ในฐานะแบบไหนนะฮะก็คือนี่คือสิ่งที่มาไล่เลียงให้พวกเราได้รับฟังนะครับว่า ความเชื่อ ของพุทธศาสนานะครับให้เกียรตินะครับในเรื่องของ สิทธิเสรีภาพนะครับให้เกียรติในเรื่องของ เขาเรียกว่าความหลากหลายทางเพศด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่มาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ย้ำนะครับผมไม่ใช่นักวิชาการแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีความรู้อะไรมากมายเห็นอะไรที่พอที่จะนึกได้แล้วก็เคยได้ได้ศึกษาได้ร่ำเรียนอะไรมาบ้างก็จะมาเล่าให้ฟังในมุมมองของผมนะครับไม่ได้หมายความว่าข้อมูลที่ผมพูดนั้น จะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลที่พอจะอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจในฐานะที่เราได้เขาเรียกว่า ประสบพบเจอมาก็เลยมาแชร์ก็เรียกว่าแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังอยู่ในนอกสถานที่นะครับจริงๆผมก็นอกสถานที่ตลอดแล้วครับไปที่ไหนก็สามารถที่จะพบปะพวกเราได้แต่เล่าให้ฟังว่า เขาเรียกว่าความพร้อมในการที่จะมาเจอพวกเราก็อาจจะมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรครับทุกวันนี้มันนั่งคุยที่ไหนก็ได้ขอไม่ให้มีเสียงรบกวนเท่านั้นเอง นะครับก็ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถพบปะพูดคุยกันได้ นะครับ ก็ฝากนะครับว่า เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยหมายความว่าก็คือในโลกปัจจุบันนี้มันมีความเชื่อที่หลากหลาย มันมี ความเขาเรียกว่าความคิดที่หลากหลายและมันมีเพศที่หลากหลาย นะครับ แล้วก็มีเชื้อชาติที่อยากที่หลากหลาย โลกปัจจุบันนี้มันมันแคบลงมันทำให้เรานี้สามารถที่จะเดินทางไปหากันได้ภายในแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยสามารถที่จะไปอยู่อีกซีกโลกหนึ่งได้ ฉะนั้นเมื่อเจอคนหลากหลายมีความเชื่อหลากหลายสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือ ความเชื่อที่หลากหลายนี่แหละมันจะทำให้บางทีก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้นนะ เราไม่ได้ศรัทธาแบบนี้นะ อันนี้แหละมันจะทำให้สิ่งที่เราเชื่อนั้น จะเป็นกำแพงกั้นและทำให้เรานั้นบางทีก็อาจจะทำผิดทำพลาดกันไปนะครับต่อมนุษย์ด้วยกันซึ่งจริงๆมนุษย์ก็คือมนุษย์ไม่ได้มีอะไร ดังนั้นจะมีความเชื่ออะไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนที่มนุษย์ต้องมีก็คือว่าสิทธิเสรีภาพความเป็นมนุษย์ต้องเท่าเทียมกัน